กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ อยู่กับผม salapow kung นะ วันนี้มาแค่อัดเกม Minecraft Ghost Jump กันต่อ part 2นะจ๊ะ หลังจากที่เล่น part 1ไปไม่โคตรยากเลยด่าน4แล้วนะ อาจจะมีโกงบ้าง ผมเพิ่งรู้วิธีวิ่งนะฮะ เราต้องวิ่งแบบ เอื้อ <laughs> คนดูบอกมึงรู้วิธีใช่ไหมเนี่ย รู้วิธีอะไรเพื่อน รู้วิธีตายนะฮะ โอ๊ย เบี้ยว กระโดดเลย ตายแน่ กระโดดลงลาวาเลยเมื่อกี้ หมุนมาด้านนี้สิ นั่น ตายเอ้ย ตายตลอด ตุ่ม เอ้ยอย่า อยากได้ยากันไฟ เราจะโกงกันบ้างนะ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าห้ามโกงนะฮะ เพราะเราอ่านภาษาไม่ออก โอเค กระโดด พ่อง เฮ้ย อูไม่กี้ได้แล้ว เอ้ยเอ้ย โอ้ย ไฟมันลุกท่วมตัวจนมันไม่เห็นเลยว่าอะไรเป็นอะไร อ้าว กระโดดได้แล้วเมื่อกี้ กดไม่ทัน เอ้ย โอ้ย ตาย อยากโกงแบบ รู้วิธีแหละ เราจะขอเป็นโหมดครีเอทีฟนะฮะ เพราะยังไงเราก็ตกลงไปแล้วก็ไม่อยากเกิดใหม่ เย้ นี่ครับผม ง่ายๆเลย มาเป็นโหมดเดิม จ้ะ โกงแล้วเรา ไงต่อ คือแบบมีหวังตกอย่างเดียวใช่ไหม คือ เฮ้ยเยอะ เกือบแล้ว หัวไม่ติด เฮ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว ข้าจะไม่ยอมเจ้า โอเค เกือบละเกือบละเกือบไปละ เอ้ยอย่าอย่าเดี๋ยวเลื่อนขึ้นไปหน่อยแป๊บนึง ขึ้นไปสิปะโท เราขอปรับแค่บินได้ไหม โอเค รีบปรับเวลาว่ะ แป๊บนึงครับ อุ้ยเกือบ อู้ยไม่กดชิปวะ ลืมไปว่าเราบินได้ เออกูต้องเริ่มใหม่ใช่ไหมเนี่ย อ้าว อ้าวอ้าว อ้าว คืออะไร นาน หูย โอเคกระโดดเข้าไป เกือบ เกือบอยู่แล้วเกือบตกไปแล้วเกือบไปแล้วนะ โอ้โอ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ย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  ห้อง ค้างแล้วครับท่านผู้ชม ออกแบบ โอ้ย มันชอบค้างว่ะ เอ้ยไอไลน์เวนไอ้ส่งมา อะไรวะเรื่องหน้าเขามาจัดการกับไลน์แป๊บเดียวเดี๋ยว โอเค กลับมาแล้ว แป๊บนึงฝนตก ตกทำเพื่อ เออ อ้าว What the fuck โอ้ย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 ยอมตาย มันไปไหนอ่ะโอ้ย โอ้ย ก็ตายอีกแล้ว โอ้ย เอ้ย ไปแล้ว ไอ้ไฟเวร นั่น อย่างเงี้ย โอ้ย ที่กูกระโดดได้ กูก็ตายตลอด เอ้ย ตายอีกแล้ว โอ้ โอ้ เอ้ย หล่นตลอด โอ้ย ยากเว้ย มันไม่ยากอะไรมาเลย แป๊บนึง อันนี้คือไม่เป็นการโกงเลยนะ ชึบ นั่นแหละ จบเรื่อง เอา เอา ลงแค่นี้ ลงแค่นี้ตาย ลงแค่นี้ นี่ ลงไปตายละ นี่แหละ Minecraft เออ อย่างนี้น้อย ขอโทษ เฮ้ย What the fuck? เฮ้ย เฮ้ย ดูท่าจะตายบ่อยเกินไปแล้วนะ เอ้ย What? แม่มเอ้ย รู้สึกเริ่มเกลียดมันแล้วไอ้ด่านเนี้ย ไอ้แมปเนี้ย ไม่ใช่ด่านเดียว ไม่ใช่เพราะด่านนะ เพราะแมปเลย คนสร้างมันทุเรศมาก โอ้โชเอ้ยยบ โอ้โอ้ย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  มึงอยากฆ่ากูแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจบแมปจะระเบิดให้แม่งให้หมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ดูมันทำดิ มันแบบ ไม่กล้าให้คนจะผ่านเลย อยู่ไหนวะ เอ้า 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 Minecraft นี่ก็เริ่มกวนตีนขึ้นทุกวัน เฮ้ย รู้สึกว่าหัวร้อน หิวแป๊บ เออ อย่า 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 เราจะโกงอย่างนี้แหละ เวลาเราเล่น เพราะเราเกลียดแมปนี้เราต้องโกง โย อ้อ อ้อ เกือบแล้ว แล้วมันทำมาเพื่อนเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวได้ทุบ โย้ย เย่ ด่านห้า ด่านห้า เห็นไหม เราผ่านโดยไม่โกง ซื้อมาไหลด้วย ชึบ ชึบ มาบล็อกนี้ ชึบ โอ้ วันนี้ต้องโดดจากทางนี้ก็อาจจะได้ เอ้ย อย่า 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 โอเค ปุ่มอะไรเนี่ย โอ้โห ย่า โอเคได้ละ แม่งเอ้ย ชื่อ โอ้ย อย่าเปลี่ยนมันหัวร้อนเกมมิ่งนะว่าในช่อง
หัวละเหรอ
เล่นแม่งโคตรยากเลย
มันก็เล่นไม่ต้องยาก
เอ้ย
นี่ไงทำให้นี่ดู
ไม่ต้อง
เอาจะโดดขึ้นทำไมเอ๊ะจะบินทำไม
มันต้องโกงอย่างเดียวแล้ว ดู
น่าเขาลองเล่นอ่ะ
กระโดดทีนี้มันแบบยังไงไม่รู้อ่ะ
เนี่ย
มันบุกลงไป
ไม่ขอโดดไปได้ อ๋อก็แผ่นเหยียบอ่ะ
โอ้ยนิวคงเล่นนะตอนนี้
จะ <laughs> มันซูมอ่ะพี่ เอ๊ะ
แล้วเขาบอกให้เล่นอย่างนั้น
จิ้มโดดโดดจ้ำอ่ะมันโดดสูงอ่ะ
ก็กดอย่างนี้ไง
ทำไม่เป็น อะไรนี่คืออะไร
ก็อย่าหิว
ยาฮิวแอมไม่มีวันตาย
เนี่ย ชื่อ บังไว้ ไม่มีใครเห็นเราไม่ได้โกง
บังนี่ดิขายถั่วปะ โดนทางนี้เหรอ
บ้าเหรอ ได้ นิวคุงเล่นนะฮะ
จะโดดจำไม่ได้แน่เลย ครับ ได้แบบ อ้าวงานเข้า เขาจะไอ้นี่ไปปรับเป็นเครื่องหมาย ชุบ ไม่เล่นอ่ะ นี่ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้ขึ้นได้ มันโดดจำไม่ได้อ่ะ โดดตึกๆแล้วมันเป็นซูมแล้วเดินอยู่พอดีตกตั้ง
เห็นไหมมันยากทุกคน
มันไม่ได้ยากแต่โทรศัพท์นี่มันยาก
ไม่มันยาก ทำไมมันแบบ สูงขึ้นต่ำลงสูงขึ้นสูงขึ้นต่ำลง อี อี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  ใครมันพาเล่นอย่างนี้วะใครเป็นพาสร้างอย่างนี้อยากรู้ คือมันจะเป็นแบบตรงนี้นะตรงริมๆจะเป็นแบบไม่เป็นไรเวลาเราขึ้นตรงกลางปุ๊บมันจะสูงขึ้นนะฮะ เนี่ย เวลามันกระโดดมันก็กระโดดไม่ถนัดอีกอะ อยากรู้ใครเป็นคนสร้าง เอ้ย หล่นได้ไงวะเนี่ย อุ้ยพาควรนี่ไม่ถนัดเลย อุ้ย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  เรากระโดดมาได้โหดมาก ไปต่อ นี่คืออะไรอะ สุดท้ายมันก็เป็นพาครัวอยู่ดี สมชื่อโอ๊ย เอา โอ้ โอเคได้แล้ว โอ้ถามจริงเถอะใจมันทำด้วยอะไรวะเนี่ย กดชื่อ กด เฮ้ยเปิดสิฟ้า กดเปิด เวนเอ้ย โอเค เปิดประตู เอ้า โดดสองรอบใช่ แล้วใครมันโดดได้วะเนี่ย โอ้เราโดดได้ นี่คืออะไร โกนาเกต อ๋อ นี่คืออะไร อะไรไม่รู้ภาษาบ้าอะไรก็ไม่รู้ อู้แหลกแหลกแหลก อยู่ไหนวะเนี่ย ข้างบน แล้วมันไม่มีที่เซฟไหมอะ กระโดด ไปแล้ว ก็อะไรวะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เฮ้ย อย่าว่า โอ้ย ฝนมาตกเลยตอนนี้ อุ้ยแหลกว่ะ ฝนตกนี่แหลกเลยอะ เอ้า เฮ้ย แล้วจะเว้นวรรคมาหาเตี่ยอะไรก็ไม่รู้ ชื่อปะชื่อ เฮ้ย อย่า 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 เกือบตกแล้ว โชคดีที่บินขึ้นมาทัน เฮ้ย เฮ้ย เกือบแล้ว ไม่เคยชอบเลย เอาถึงไหนเนี่ย ถึงนี่ใช่ไหม เฮ้ย อันนี้เราผ่านมาแล้ว เราถึงนี่ หรือเปล่าวะ น่าจะใช่ แล้วก็โดดขึ้นมาตรงนี้หรือยัง ปุ๊บปุ๊บ แล้วมันก็มาถึงนี่ เออ ถูกแล้ว เอ้ย มันกระโดดไม่ขึ้นอ่ะ ไม่รู้เป็นไร โอเค ง้อเซฟ วิ่ง กระโดดก็ไม่ขึ้นอีกแล้ว ตายเลยดีกว่า เพราะยังไงมันก็เซฟให้ละ อ๋อ 20 นาทีเมื่อไหร่เนี่ย ลืมดูเวลาเลยปะโท โอ้ย เหนื่อยเว้ย โอเค นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะ ก็คลิปนี้ก็โกงไปเยอะมากเลยนะ เพราะมันผ่านไม่ได้นะฮะ โอเค ก็ ถ้าชอบนะ ก็กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา โอเค See you again next time.